เจริญศิลป์ศึกษา สามครับ ทีปังกรวิทยาพัฒน์เชิญครับ โรงเรียนที ต่อไปครับโรงเรียน ต่อด้วยโรงเรียนวัดบางขุนครับเชิญครับ โรงเรียนวัดบางขุน
ผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาคร ขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธี ในวันสมเด็จผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาคร ขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธี ในวันสมเด็จ รองผู้อำนวยเสือรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสมุทรสาคร ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผม เป็นวันคล้ายวันสวรรคต แห่ง พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสิงห์ จะร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราวุธเกี่ยวข้อง ในการประกอบพิธีถวายพวงมาลาและถวายราชสดุดีณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่ง
รบ ขอน้อมนบบาทพระบง พระสงฆ์ สี ก็คือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาหอบรม
ชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกับแสดงถึงความจงรักภักดี ลงมั่นในพระราชธรรมจริยาเป็นอัครศาสนุปถัมภก พุทธมานกะมาจากคีวงศ์ข้าพุทธเจ้าร้อยตำรวจเอกเขตรัฐ ชาญศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธาน